Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
ต้องการคำว่าอะไร
หูเด็กๆผมก็น่ารักแบบนี้เลยพี่
เออ
ตอนนี้ก็น่ารักอยู่
ตอนนี้ก็น่ารัก
เสียดายไม่มีโซเชียลไงเด็กๆ
ไม่ไม่งั้นดังอะนะเออไม่งั้นโด่งดังแล้ว
อย่าพูดเลย
อ่ะป๊อปแลนด์ค่ะสองคน
ป๊อปแลนด์ลูก
ครับผม
เป็นไงบ้างกับงานวันนี้กับการได้ดูแต่ละจุดของป๊อปแลนด์
ฮะ
บอกเลยว่าจึ้งมากครับยิ่งใหญ่มากๆครับผมคือเรามีแบบเป็น castle มีเป็นแบบ ต้นคริสต์มาสยักษ์มีทุกอย่างเลยครับก็มีกิจกรรมเยอะมากความจริง
อ่า
กับนิวก็ทำงาน Pop Mart มาก่อนแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าชอบ
อ่ะฮะ
character ทุกตัวเลยอะไรเงี้ยได้มาอยู่กับน้องโมโกโกะก็ดีใจมากครับ
อ่าฮะ
ครับก็จริงๆผมว่าช่วงนี้เป็นหน้า festive ด้วยครับที่แบบว่ามีโอ้โหเทศกาลงานต่างๆมีต้นคริสต์มาสใกล้ปีใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็ตรงนี้สำหรับป๊อปแมเอ่อป๊อปแลนด์เนี่ยที่พาร์คพารากอนเองเนี่ยจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมปีหน้าเลยก็ใครแวะเวียนผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาถ่ายรูปมาดูน้องโมโกโกะได้ครับผม
จุดไหนที่เราชอบที่สุด
ฮะ
ในป๊อปแลนด์จุดไหนที่เราชอบรู้สึกชอบที่สุด
ส่วนไหนนะฮะ อืมอุ๊ยโทษครับ ของผมเป็น
บอกบอก
จริงๆต้นคริสต์มาสครับผมแล้วก็จะมีตรงที่เป็นแบบคาเฟ่ไอศครีม
อ่า
อ่า
ครับผม
ผมชอบ Pop Cascade อะครับผมชอบธีมที่แบบ
อ่าฮะ
Finding Moko อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันน่าสนใจดี
อือหือ
มีเหมือนแบบมีเกมให้เล่นด้วยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คนชอบปราสาทด้วยมันยิ่งใหญ่มาก มีเปิดไฟมาก็สวยมากฮะแล้วก็ผมประทับใจงานนี้เพราะว่าเออมีการร่วมบริจาคกับทางสภากาชาดด้วยอะไรเงี้ยก็คือถ้าซื้อหนึ่งกล่องร้อยบาทอะไรเงี้ยร้อยบาทบริจาคร้อยบาทได้ ได้สุ่มหนึ่งกล่องนะฮะใช่
ครับ
คือเจ๋งมาก
แล้วที่จริงเราแต่ละคนเวลาไปซื้อเงี้ยเราได้ตัว
ฝาก
secret มามีดวงกันไหมหรือว่า
เชื่อไหมพี่
อ่ะ
ได้
ผมเนี่ยไม่เคยเลย
อ่ะ
ไม่เคยได้
เฮ้ยคุณได้แล้ว secret อ่ะ
เฮ้ยผมไม่เคยแต่อันนั้นมันกล่องของพี่ไง
เออนิวไปเลย
อ๋อ
คือผมมาจิกของคนอื่นมาเปิดอะได้ตลอด
อ่ะ
เออแต่ของตัวเองไม่
แต่ไม่เคยได้เลยครับเงินตัวเองไม่เคยได้เลยสักครั้งเดียว
เออ
มันเป็นที่ดวงหรือยังไง
หรือเป็นที่เรา
อาจจะเป็นที่ผม อาจจะเป็นที่ผม
อ่ะ อ่ะเราไปอ่ะ
คือผมก็ไม่เคยได้ครับ ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการไปไปขอพี่ทางทีม Pop Mart เลย
เออ
อ๋อก็คือเราไอ้นี่เลยเหรอ
ขอเลย
ผมก็นั่งขอพี่นกตั้งแต่วันแรกเลย
เออ
จนวันนี้
มันยากมาเวลาการซื้อแล้วต้องมานั่งฟังกล่องหรือว่าอย่างบางคนเขาอยากว่าน้ำหนักเท่าไหร่มันถึงจะเป็น secret
เออ
อ่า
เรามี trick มา
ผมว่าน้ำหนักมันเท่ากันหมดเลยครับ คือคือผมเคยเชื่ออย่างนั้นว่าน้ำหนักอย่างเงี้ยใช่แน่นอนเปิดมาไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่
อืม
คือผมคงแบบสอนจิกใครไม่ได้ผมก็ยังไม่เคยได้เหมือนกันพี่
อืมอืมหรือแต่ปัญหาคือยกบล็อก
แต่ปัญหาคือขอพี่นกครับ
อ๋อนั่นคือทางออกที่ดีที่สุด
ใช่ครับผม
ทางออกที่ดีที่สุดครับขอผู้บริหารไปเลยครับ
ใช่ครับ พี่นกสวัสดีครับมาพี่นกครับ
เคยเคยซื้อเคยซื้อยกบล็อกแล้วแบบมีมีโอกาสลุ้นว่าเออจะจะได้บ้างไหมอะ
ครับพี่นกครับ
ก็มีลุ้นทุกครั้งครับพี่แต่ว่าก็ไม่เคยได้เลยครับคือมียกบล็อกหลายอันมีทั้งแบบหลายๆตัวการ์ตูนที่อยากได้หรือว่าเป็นตัวการ์ตูนที่อินอะไรเงี้ยก็ไม่เคยได้สักครั้ง
อืม
เฮ้ยผมเคยได้นี่วันพีซ
อุ้ย
เฮ้ยคุณได้วันพีซใช่ใช่คุณได้วันพีซ
เออได้ได้เกียร์ห้า
ผมก็ไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะงั้นให้ฝากป๊อปแลนด์
ฝาก
กับผม
ถึงสิบเอ็ดมกราคม
ครับผมก็ฝากด้วยครับผมงาน Pop Land ครับจากทาง Pop Mart ครับผมก็มี กิจกรรมทั้ง ห้า กิจกรรมและน่าสนใจทุกกิจกรรมเลยครับผมแล้วก็มีการ Finding น้องโมโกโกะนะครับก็ฝากด้วยครับผม
ครับก็สำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆสยามนะครับผมงานจัดที่พาร์คพารากอนนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมปีหน้าเลยครับผมก็มากันเยอะๆครับผม
อ่ะเป็นไงเอาเอารายการก่อนไหม
เอานี่มามากันสองคน
อ่ะรายการเป็น
มาสอง
เออ
ไงบ้างเที่ยวทั่วไทยไปกับเราสี่คน
เจลตี้ใช่ไหมครับ
ชื่อรายการนี้เหรอ
ไม่ชื่อรายการนี้
เจล
มันไม่ได้ชื่อรายการนี้
มันเจลตี้ค่ะ
ไปไปราชบุรีไปนู่นไปนี่ไงเราเออเป็นไงบ้างรายการ
อ่า
จริงเหรอชื่อรายการนี้เหรอ
ครับไอ้ก็ชื่อเจ
ไม่ใช่
เจลตี้เจลตี้
ลตี้
เดี๋ยวตีไม่ใช่
ก็สำหรับ
แปลเป็นไทย
อะไรนะ สำหรับรายการเที่ยวทั่วไทยไปกับเราสี่คนนะครับ
ไม่ใช่จ้ะชื่อภาษาไทยชื่อภาษาอังกฤษว่า
เอาชื่อภาษาอังกฤษครับ
เออ
ชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่าเจลตี้นะฮะ
เดี๋ยวต
ซอียสไวตี้
ครับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็น อี พี ที่ห้า อี พี ที่ห้านะครับก็ก็ค่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับบทลงโทษที่พวกผมไม่อยากทำกับมันเลยนะครับก็
เออ
สามารถไปดูได้ว่าพวกผมจะโดนอะไรคือสำหรับผมผมว่ารายการนี้สำหรับคนที่รักพวกเราเจลบอยก็ดูได้ดูสนุก
เออ
แล้วสำหรับคนที่ไม่รักพวกเราเจลบอยก็ดูได้เหมือนกันยิ่งสนุกใหญ่เลยนะ
ยิ่งสนุกใหญ่เลย เห็นพวกเราทรมาน happy
คิดไหมว่าทำไมทีมงานเขาจัดบทลงโทษให้เราแบบ มันเฮ้อเหลือเกิน
ผมว่าเขาอาจจะเป็นหนึ่งคนที่ไม่ชอบพวกเรา
ใช่อาจจะเก็บกดมานาน
อะไรเก็บกดใช่
หรอ
ใช่เพราะว่าเขาให้เซ็นเอกสารเลยว่าห้ามโกรธกัน
แต่แต่
จริงปะ
เออครับ
ใช่มีสัญญาเลยครับก็เลยโกรธ
แต่แต่แต่
จริงเหรอ
ไม่ได้
แต่ในเสียงในหัวโกรธกันบ้างไหม
โกรธพี่โอ้
โอ้ย
พี่
โหไม่เหลือ
ไม่มัน เอาจริงมันเซ็นจริงเหรอ
เซ็นจริงครับ
เซ็นจริงพี่
แต่จริงสิ
แล้วเราสงสัยไหมว่าถ้าเราเป็นอะไรไปเขาจะให้เซ็นอะไรเพิ่มไหมอะ
เซ็นจริงครับ
คือตอนนั้นมันเช้าอะครับก็เลยไม่ได้อ่านรายละเอียดเยอะ
เออ
อ๋อคิดว่าเซ็นรับเงิน
เอา เอา
เออนึกว่าเซ็นแบบไปนะอะไร
ย้อน กลับมาย้อนดูว่าห้ามกดกันด้วยอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับ
ครับ
ก็จะมีเขียนว่าห้ามโกรธกันเองด้วยแล้วก็ห้ามโกรธทีมงาน
โอ้ ทีมงานด้วย
ด้วย
ใช่ครับ
เออเลิศ
ตอนตอนที่เห็นข้อความนั้นอ่ะ มันมีเอ๊ะไหมว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องเซ็นเอกสาร
ถ้าโกรธเออ
คือเอ๊ะพี่แต่ผมทำอะไรไม่ได้แล้วคือมันขึ้นหลังเสือมาแล้ว
อ่ะแต่ผ่านมา
ลงไม่ได้
เออแต่ผ่านมาสี่ห้า
ลงไม่ได้
อี พี ผู้ชนะมักจะไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
พวกเราชนะเลออนจะเป็นคนที่อยู่
เออ
ไปทุก
อยู่สูงสุด
ความจริงนะถ้าไม่รวมพวกเจลตี้ลอตโต้พวกแบบวัดดวงนะผมว่าผมผมที่สุดแล้ว
เออ อ๋อ
แต่เรื่องดวงผมผมไม่สู้ อันนี้ไอเนี้ยเรื่องดวง
อ่ะใช่ผมเรื่องดวงครับเรื่องอย่างอื่นผมไม่ได้เรื่องดวงผมได้ครับ
เออ
ครับ
และและเลออนเป็นไงอ่ะ
เลออนเขา
เป็นผู้ชนะที่ดูเหมือนไซนะเหมือนไซนะยิ้มตลอดเวลาแบบ
รอดูดีกว่าครับว่าจะชนะได้อีกนานแค่ไหน
ผมว่าจริงๆจริงๆรายการนี้อาจจะทำให้คนรักเรามากขึ้นนะ
ใช่
หรือว่าจะทำให้เราเกลียดเราไปเลยก็ได้
เกลียดไปเลย
ทำไมถึงคิดว่าเขาจะเกลียดเรามากขึ้น
ก็สภาพพวกเราแต่ละคนก็ก็น่าเกลียดพอสมควร <laughs> ผู้เล่นครับผู้เล่นครับก็คือผมว่าเราก็มีแบบมุมต่างๆที่เราแบบเล่นกันแกล้งกันหรือว่าแบบหยอกกันเยอะอะไรเงี้ยก็
ใช่ เป็นธรรมชาติธรรมชาติ
ใช้ธรรมชาติเรียล
อันนี้คือเอาความเป็นตัวเองออกมาเล่นกันสุดๆเลยใช่ไหม
หรือว่ามีสคริปต์ให้ทำอย่างนั้นแบบเออนิวต้องทำอย่างนี้นะเพื่อที่จะบิวเพื่อน
เออ เออ
ๆคืออย่าว่าแต่สคริปต์เลยครับไปที่ไหนยังไม่รู้เลยครับใช่ครับ
ทำไมมันทออย่างนั้นนะลูก
ท้อใช่ไหมครับผม
เออ
แสดงว่ามันเอาตัวตนทั้งสี่คนมาสู้กันเลย
ก็ท้อ
คือผมก็ไม่อยากพูดอย่างนั้นเพราะว่าเดี๋ยวพอ อี พี ต่อๆไปแล้วมันดูไม่ดีแล้วมันจะเป็นเราไง
ไม่
ลืมลืม
ให้พูดไว้เพื่อให้เตรียมใจดูว่าอ๋อ
อ่า ก็เป็น character ครับเป็น character แสดงทั้งนั้น
เราเวิร์กช็อปกันมานานเนาะ
ฮะ เวิร์กช็อปกันมานาน
อ๋อไม่มีเรื่องจริงเลยเหรอในนั้น
ไม่ไม่มีเลยครับแสดง
อุ้ยแสดงว่าสมบทบาทมากดู
ใช่
ใช่ครับผม
คือจบอันนี้ต้องได้นาฏราชแล้ว
โอ้โห
แล้วเป็นเป็น long take ด้วยเราเล่นกันยาวเลย
ใช่ใช่
ซึ่งพี่บอลเขาบอกไหมอะว่าไอ้ character ที่เตรียมไว้ให้มันต้องขนาดนี้ไหมอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อไม่บอกเราคิดกันเองครับ
ใช่ develop กันเอง
อย่าไปพลาดพิงถึงเขาเลยครับ
ใช่
โอ้ยเรากลัวเขาขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมอะเรากลัวเหรอ
ใช่ครับเป็นผู้มีพระคุณนะครับผม
โอ้โห
ไม่แล้วแล้วจริงๆพอมันจบรายการจบต่อหนึ่งเทปที่เราถ่ายไปมีการมาเคลียร์ใจกันไหมหรือว่า เฮ้ยไม่ได้จริงจังขนาดนั้น
ครับอ่าแยกย้ายไปนอนแล้วก็เตรียมใจต่อของ อี พี ต่อไปครับใช่
ไม่มีโกรธจริงไม่มีแบบนอกรอบอะไรเงี้ย
โกหก
ครับเซ็นสัญญาไปแล้วครับ
เออ อ๋อ
ตามสัญญาครับ
เออ
เราเรามีโอกาสรู้ล่วงหน้ามั้ยไหมว่าเทปหน้าเขาจะพาไปจังหวัดไหนอะไรยังไง
ผมถามผู้จัดการทุกวันครับเขาก็บอกว่า
ผู้จัดการบอกว่า
ว่า
ไม่บอก
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ไม่บอก
ซึ่งผู้จัดการก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้
ก็ไปพร้อมกัน
คือจริงๆมันจะมีแอบหลุดมาบ้างครับคือเวลาพวกเขาคุยกันเองอะไรเงี้ยผมก็จะ
ใช่
เอี้ยวหูฟังอะไรเงี้ยก็จะมีหลุดๆมาบ้างพอเขารู้เขาก็เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนจังหวัดอืมมีบ้างครับ
ฮะ เขาเตรียมเขาเตรียมสถานที่ทันเหรอถ้าเปลี่ยนอย่างนั้นอ่ะ
เขาบางทีเขาก็ไปรู้หน้างานเหมือนกันนะมันก็
เลย
อ่ะแล้วตอนนี้คือเขาเรียกไงครับถ่ายหมดยังหรือว่าถ่ายไปเรื่อยๆก่อน
อ่าตอนนี้ถ่ายหมดเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับ
อ่าจบจบทุกจังหวัดแล้ว
แล้วก็ถึงอีพีห้าแล้ว
ใช่ตบจังหวัดตอนนี้กำลังเข้าสู่เอ่อกระบวนการในการเตรียมเป็นซีซั่นสองเจลบอยนะครับ
อ่าเจบอยสองแล้ว
ถ่ายหมดทุกจังหวัดมีตอนจบคือยังอยู่ด้วยกันใช่ไหมสี่คนอ่ะ
ตอนจบ
เราจะเราจะมีภาค
ไม่
เออเออ
สองใช่ไหม
ไม่วงแตก
ตอนจบเจลตี้เนี่ย
ไม่ไม่วงเลย
โอ้ยโอ้เจบอยยังไม่วงแตกครับ
เออ โอเค
เออ
แต่ว่าแต่กับทีมงานไม่แน่
อ่ะ
โอ้
อ่ะแล้วเจบอยจะเริ่มเมื่อไหร่ซีซั่นสอง
ย
ซีซั่นสองเริ่มเริ่มถ่ายทำปีหน้าครับ
อ๋อเริ่มปีหน้า
อ่าเริ่มปีหน้าครับ
ก็คืออีกเดือนหน้าก็จะปีหน้าแล้ว
ใช่เลยประมาณเดือนหนึ่งครับตอนนี้ก็
ช่วงปีหน้าอะไรกันเนี่ย
ช่วงนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงเวิร์กช็อปกำลังหาแบบเอ่อความเป็นไปได้ของสิ่งต่างๆเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวสักปีหน้าก็เริ่มลุยเต็มที่เต็มตัวครับกับเข้า character ทุกคนครับ
อ่ะแล้วคนที่ห้ามาหรือยัง
คนที่หก
เฮ้ย
คนที่เออคนที่ห้อคนที่คนที่หอเออมาหรือยัง
คนที่ห้าที่หกเงี้ยมาหรือยัง
อ่าผมผมไม่ไม่ทราบอะไรเลยครับ
เออเออเออ
เฮ้ย ไป
นิวไปไหนอ่ะ
ไปเป็นนักแสดง
นิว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 
นิวมอง
ไปดู
นิว
ใครอ่ะ
ไปไป
นิวมามองพี่
ไปดู
ดู
ก่อนลูก
ข้างบนเหรอ
ป๊อปแลนด์
นิวมามองพี่ก่อนลูก
ใช่ใช่เราอยู่ตรงป๊อปแรกกันหมด
ผมน้องโมโกะ
น้องก็
เลย
เป็นไงคะ
อ่ะถาม อ่ะถามระบูมายัง
เออ
ยังไม่มาครับ
โมโกะครับ
อ่ะ
เราเห็นเงา
แป๊บนึงเตรียมไว้ก่อนไหม
เออ
เตรียมไว้ก่อนไหม
อันนี้ยังไม่มาหรอ
เออ
เอาอะไรพี่เอาพี่เอา
คือจะเอาไง
เอายังไม่มายังไม่มา
อ๋อยังไม่ยังไม่มายังไม่มา
อ๋อยังไม่มา
อ่ายังไม่มา
เห็นเงาบ้างไหมเห็นเงาบ้างไหมยังไม่มาแต่เห็นเงาบ้างไหม
มี มีบ้างนะครับคือตอนนี้ผมพี่ไปพี่เจแล้วก็เลออนเนี่ยก็คือเตรียมวางมาดละ
อ่า
โอ้
อ่า
ผมเลยเหรอบอกเขาเข้ามา
ล้อเล่นล้อเล่นแซวแซวครับ
คือเขาเป็นสไตล์ไหนอ่ะ
ไม่ยังยังยังไม่เห็นพี่
ไม่รู้ไม่รู้มีสติ
แล้วเขาอยากได้ character แบบไหน
แต่
ผมว่าเป็น character ที่เข้ากับพวกเราได้เข้ากับเราได้ครับผมเป็น
เออ
character นะ
วัยวัยเท่าเท่ากันไหมอายุเท่าเท่ากันไหม
อ่าต้อง Gen Z
เอออ่า
อ่าอยู่ในช่วง Gen Z แน่ๆครับ
ครับ
แต่แสดงว่าที่เขาเดาๆกันก็คือ
ตอบละ
อะไรครับ
ที่เขาเดาๆกันก็คือ
เท่าเท่ากัน
มีเดาด้วยเหรอครับ
อืม
มีมี
ใช่เขาทายกันเยอะแยะไปหมด
เขาทายว่าอะไรครับ
มีถูกไหมไหม
เออ
เขาผมยังไม่รู้เลยเขาทายว่าใครบ้าง
โอ้เมื่อกี้ตามรอยไม่ตาโต
เอานี่ผมไม่ได้แสดงนะเนี่ยพี่
อันนี้ไม่รู้จริงเหมือนกัน
ใช่ไงเนี่ยตอนนี้ชิงนัตตลาดไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
เออ
จบแล้ว
ลองพูดชื่อไหมลองพูดชื่อไหม
แย่เลย
ฮะ
เออเอาเอาต้องสอนย่อไหม
เผื่อเผื่อจะจับพิรุธ
อะไรครับได้ครับ
เออ
ฝากรายการกับฝาก
อ่าฝากรายการ
เจบอย
พี่ไปไปละ
แล้วก็เพลงด้วย
ก็ฝากรายการด้วยนะครับเจลตี้นะครับก็พรุ่งนี้นะครับวันเสาร์นะครับเป็นวันเออเป็น อี พี ที่ห้านะครับก็ฝากด้วยครับเออช่องอช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับเวลาสามทุ่มครึ่งครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากเพลงหลุดคานครับผมเพลงใหม่ของเรานะครับผมแล้วก็เป็นเพลงประกอบของรายการ Jelty Gel Boys Variety นะครับผมก็สามารถไปฟังได้ทาง YouTube Rookie นะครับผมก็ streaming ทุกแพลตฟอร์มครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาถ่ายรูปลูก
ครับผม
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะลูก
กล้องนี้นั้นกล้องนี้นั้นหนึ่งสอง ถ่ายยากจะตายกล้องนี้
อ่ะนิวไปนิวไปกล้องนี้นะนิวไปหนึ่ง
อ่ะแป๊บนึงถ่ายกล้องให้ผู้สูงอายุหน่อยลูก
แรกค่ะ
อีกรูปนึงนะครับเปลี่ยนท่าเอออุ้ย รักแบบนี้ก็ตุ๊กตาแล้วล่ะเอาเอออ่ะ จอย
ชอบมากเลยช่วยกันบิว
ใครมาอีก
อ่ะสองคนสองคนนี้นะจ๊ะ ไม่รู้จำชื่อไม่ได้อ่ะ
ร้อนไงฝน
ตรงนี้นะตรงนี้นะขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะเรียบร้อยนะนิวกลับไปมาตรงนี้หน่อยสิลูกแป๊บนึงพี่ไม่อยากถ่าย